พบกับผม Toze Channel ครับกับท่านและแบงค์ที่สุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟคลองจันดี นี่ครับตรงนี้ครับจะมีจุดที่คนรออยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับมีป้าย สถานีคลองจันดี นะครับ เนี่ยครับคลองจันดีอ่ะ จะมีบ้านเรือนเก่าๆอยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็ด้านทางด้านนั้นก็จะมี อ่าสะพานรถไฟสีดำๆนะครับผม เขาเรียกว่าทางไปหลักช้างอะนะ นั่นนั่นจะเป็นฉวาง นะครับเนี่ยครับ สวยๆสวยๆเลยครับอันนี้ แล้วทีนี้ก็ผมก็จะเดินเข้าเมืองต่อ เข้าหุบออกอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่ในเขตเมืองจันดี เทศบาลตำบลจันดี ใช่จะมี บ้านเรือนเก่าๆมากมายทีเดียวนะครับ ถนนลิ้มกาเชื่อง นะครับผมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าฟ้าก็ ไม่ได้มืดมาก นะมีใสๆ ผสมผสมกัน นะครับ
จะไปแล้วเนี่ย ไปทางนู้นเถอะ
ใช่แล้วถนนนี่วิวสวยมากนะครับ อันนี้ อยู่ตรงประมาณร้านหมี่เกี๊ยวจันดี นะครับ สวยมากจริงๆ อ่าโอเคสวยมาก นะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยนี้กัน นะครับไปดูครับว่ามีอะไรไป ข้างๆเมื่อกี้มันก็เป็นเขตรถไฟอะ โอ้ลานเหรียญทองตรงนี้คนจีนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยครับ หมี่เกี๊ยวจันดี ใช่ครับ ใช่ คร่าวๆประมาณนี้ พอผมเดินมาซอยนี้เจอเสือครับผม สวัสดีครับ อ่า แล้วก็ไปตรงนี้นี่มีรูปอีกเพียบเลยนะครับผม อันนี้เป็นการตัดมาดูคร่าวๆนะ ครับ ตรงข้ามกับบิ๊กโฮเทล นะครับผม จะมีรูปภาพนี่ครับ รถไฟครับ คลองจันดี นะครับผม ถ้าสนใจก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้ นะครับผม ช่วงนี้ไปกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพบผม Toze Channel ต่อ จะเป็นที่ไหน มาว่ากันช่วงนี้พักสักครู่ครับ